คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง บ่มีเจตนาใดแอบแฝง ผู้ชมที่มีอายุสูง โปรดใช้จักรยานในการถีบ โอเคเนาะตามหัวข้อคลิปเลยเนาะก็คือเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่ง เฟอร์รารี่เปิดประทุนของพ่อเฮานั่นเอง ซึ่งว่าเพิ่นก็ได้ซื้อมาในราคา สองล้านห้าแสน แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งเฟอร์รารี่เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งงัวก่อน เนื่องจากว่างัวมันดูลูกนั่นเอง ทุกคนก็คือสิฮู้เนาะว่างัวอีพ่อเฮาเป็นโรค lumpy skin เพิ่นก็เลยซักยาให้มันประมาณ สี่หาห้าเข็มนี่แหละ แล้วมันก็รู้ลูก เนื่องจากว่างัวตัวนั้น เป็นงัวที่ถือพาได้ประมาณหกหาเจ็ดเดือน ลูกออกมาเป็นโตเลย แต่ว่ามันบ่แข็งแรงหนังมันหั้นน่ะบ่มีขนขามันก็ย่างบ่ได้แต่ว่ามันก็เกิดมาได้แล้วหนึ่งคืนเพราะว่าแม่เอานมให้กินก็เลยว่ายังเหลือฮอดมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้ออากาศดีดีเพราะว่าพายุเข้านั่นเอง เดี๋ยวไปเบิ่งงัวก่อนจั่งสิพาไปเบิ่งเฟอร์รารี่เปิดประทุนของพ่อเฮานั่นเองเนาะอากาศดีขนาดเว้ยเฮ้ยย้านตั้งแต่น้ำท่วม เพราะว่าฝนนี่ก็ได้ตกเบิดมื้อเบิดคืน ถ้าน้ำท่วมช่วงนี้รับรองบ่ได้กินข้าวแน่นอน เพราะว่าเป็นช่วงที่ข้าวกำลังถอดฮวง ถ้าน้ำท่วมปึ๊บเน่าเบิดโลด <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวก่อนนะคะแต่ว่าก็คือว่าหั้นแหละเขาก็เจ้าก็บ่อยากให้ซักดอกยาชนิดนี้ให้งัวที่ถือพาแต่ว่าก็ต้องเลือกว่าสิเอาแม่หรือสิเอาลูกไว้เนาะในที่สุดอีพ่อเลาก็เลือกแม่มันปล่อยลูกมันไป อันนี้ก็ <sighs> ต้องทำใจเนาะ <laughs> หลายอย่างก็ต้องเสียอย่าง เดี๋ยวสิพาไปคอกงัว <laughs> เมื่อมองฟ้าหม่นคิดถึงอุบลบ้านแฟน แต่ก็บ่มีแฟนอยู่อุบลดอกจ้า <laughs> เพราะว่าบรรยากาศมันเป็นแบบครึมๆนั่นเองเนาะฝนตกกำลังเซาเด้อ
โอ้ยยืนจนบ่ได้
ยืนบ่ได้กระดูกมันบ่แข็ง
มันฮอดเดือนออกแล้วบ่แม่
มันหนาคนก็บ่มี
ตาย ดูลูก
รู้ออกบ่โถก
ซักยามันหลาย
เอ้า
ตีต้นสายจะได้มันสิรอดนี่
บ่รอดหรอก
สาวมาลีคือเป็นจั่งซี้ตัวแม่บ่แม่
เออ
โอ้
มาลี
โอ้ยอย่าเจ็บมันแห้งไร
มายืนเลยติล่ะ
<laughs> แม่ปิ่นหน้ามาพี่เบิ่งให้อีมาลี
ออกมึงได้เมื่อวานนี่บ่
<laughs>
ถ้ามันหลอดจะดีเนาะ
ยืนเลยติมาลี
นุ่มก็กินบ่ได้แม่นบ่
มันหนาซื้อ
มึงยืนบ่ได้เนาะ
ซื้ออันนั้นให้เพิ่นกิน
อืม
อืม
โอ้ยอีอันนี้
อืมเอามันนอนสาดมัน
น้ำมือ
อืมตี
ซะ
น้ำมือยืนบ่ได้คูเทื่อคือยืนได้อยู่
ต้นสาย อันตรายเนาะซักยาหลายๆเนาะ
อือ
โอ้ยแม่ม่านเขายังไม่ซักยา
เออแม่น
ง่วงคือกันเนี่ยเอ้า
ลิงปิงอย่าสู่เห่าน้องเอ้อ
อ้าว
เอามันนอนโอ้ยมันเจ็บเป็นไร
<laughs>
อันแม่น่ะก็ปู้อยากนอนน้ำ
โอ้ยมันหักลูกมันเนาะ
อืม
หวง
ยืนเลยติ
ยืนบ่ได้อะ
บรูดซับ
ยืนบ่เป็น
กินติดามารี
ที่ต้นศาสตร์มัน
อืม สะอาดจังวะ
นี่แม่ปิง
มาลี <laughs> ว้าว เป็นตาแพงที่ต้นศาสตร์มัน
อืม
ก็เรียกว่ารู้ออกหมดพวงเลย เจ็ดเดือนมันนี่แม่
ที่มันสมันบางทีก็บ่ทันได้เต็มเลยเอ้ย
อืม
ใส่ต้นก็ไม่คนก็อบก็ยั่งอยู่หรอกอันนี้มันก็พลาดมาได้คืนหนึ่งนะ
เนาะ
มันซื้อมวนธรรมดี
เอาไอ้กินนมมะลิเลยก็ได้ใส่ชื่อมะลิซะ เพิ่นกินนมแล้วเพิ่นจึงได้อยู่คันจะรู้ตายแต่บ้านนี้
น้องมาลีโอ้เฮ้ยมาลีตื่น
<laughs> มาลีจัง โอ้ย โอ้ย เกิดก่อนกำหนด <laughs> ถ้าเป็นคนก็ยัง เพราะว่าเขาจะเอาไปอบมัน
ยังคันเป็นคนคันมันตายตายแต่บ้านนี้
เนาะแม่นแต่ว่า อ่ะหลังจากที่เบิ่งงัวไปแล้ว เดี๋ยวเราก็สิพาทุกคน ไปเบิ่งเฮือนต่อเนาะเพราะว่าเฮือนครัวเรามุงใกล้สิแล้วแล้วเดี๋ยวสิไปอัปเดตให้เบิ่งเนาะเพราะว่าก็โดนแล้วบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งหลายคนก็ถามมื้อนี้ก็ได้ว่าสิมาถ่ายให้เบิ่งนั่นเองนะคะ ในระหว่างที่ท่าพ่อเลามาแต่เกี่ยวหญ้า ไปเบิ่งเฮือนก่อนเนาะเพราะว่าเราต้องให้เพิ่น มารีวิวให้เบิ่งเด้ต้องขับต้องขี่ให้เบิ่งเฟอร์รารี่ของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นซื้อมาเพิ่นภูมิใจแรงนะ <laughs> ดีใจแรง <laughs> แต่ว่าขับก็ยังบ่ทันเป็นอืมเดี๋ยวไปเบิ่งเฮือนก่อนเนาะ มันคือสีมืดๆแท้เนาะมันสิเห็นบ่ล่ะนี่ มันก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่ามันบ่มีไฟนั่นเอง แต่ว่าหลังคาก็ยังบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์เพราะว่ามันยังบ่ทันได้ลบนั่นเอง มื้อนี้ฝนก็ตกเบิดมื้อช่างก็เลยว่าบ่ได้มาเฮ็ดเรือนนั่นเอง แต่ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะยังอีกนิดหนึ่งก็แล้วเรียบร้อยสำหรับการมุงหลังคาเรือนครัวของเรานั่นเอง หลังจากที่มุงหลังคาแล้วก็สิแม่นเทพื้น แต่ว่าเทพื้นนี่คือสิเทเองกับพ่อบ่จ้างนะคะ เด้อีพ่อเลามาแต่เกี่ยวหญ้าแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฟอร์รารี่เปิดประทุนของเราเนาะเออสำหรับสาวขวัญแล้วทุกคนก็น่าสิรู้เนาะ ลัมโบกินีเฟอร์รารี่หน้าตาเป็นจั่งใด เราออกอยู่ดอกเนาะ <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฟอร์รารี่สิให้เพิ่นลองขับให้เบิ่งเพราะว่าตั้งแต่มื้อเอามาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้จับเลย <laughs> บ่กล้านะคะแต่ว่ามื้อนี้นะลูกสาวสิคุมเพิ่นบ่ <laughs> เออเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ
ว่ามันเป็นซังเว้ยมีแต่มันบ่
สงสัยหัวเทียนบอดละเฟอร์รารี่เจ้า <laughs>
อืม ว่า
<laughs> โอเคเนาะหลังจากที่ทุกคนเห็นโฉมหน้าเฟอร์รารี่เปิดประทุนของพ่อเฮาไปแล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาสัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็ขึ้นไปนั่งรถเฟอร์รารี่เปิดประทุนของเพิ่นนั่นเอง เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของรถเฟอร์รารี่ สวัสดีพ่อ
สบายดี
เป็นไดความรู้สึกได้รถมาใหม่
รู้สึกดีใจหลายเพราะมันจะได้ช่วยเหลือครอบครัวเราเป็นต้นก็มันไปเอาหญ้ามาให้งัวหั้นแหละเอาเฟืองให้เอาหยังสารพัดเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวหั้นแหละบ่แม่นเอามารับใช้อิหยังดอกต้นตอแม่นเลี้ยงงัว
อือฮึ อือฮึ
เอาหญ้า
ขับเป็นแล้วบ่ฮึ
ยังบ่ทันเป็น เราก็สิขับมื้อนี้ลองเบิ่งเพิ่นสิไปฮอดไส
<laughs> กำลังสิลองมื้อนี้แม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นนั่งรถเพิ่นเนาะ เพื่อว่าสิได้เฮงสิได้โชคได้หมาน เนี่ยโฉมหน้า
บ่ทันได้ขับจักเทื่อเดะเราก็มื้อนี้ได้ขับ
อย่างเท่เลย
ลองเบิ่งคือสิเป็นอยู่เพราะเห็นเขาขับหลายคน
อือฮึ
มีแต่พวกบ่ได้เรียนโกยขึ้นไปเลย
<laughs>
ผู้หญิงผู้หญิงเด็กเล็กน้อยขับเบิดเราได้เฒ่าเลยขับมันสิบ่เป็นบ่
อ่ะ เดี๋ยวสิลองขึ้นนั่งเฟอร์รารี่เปิดประทุนของพ่อเฮาเนาะ
อ่าเชิญเชิญนั่งเบิ่งลองเบิ่งนั่งเอาเฮง
<laughs> เป็นตลอดอยู่บ่เนาะบัดทีนี้ <laughs> เอาไปไปโอ้ยดีๆเด้อเฮ้ย <laughs> ไปเด้อเด้ออู้ <laughs> เข้าป่าแล้วบัดทีนี้ <laughs> โอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs>
อ่ะลงทางบ่ดี
อวยเลยสิอวยเลยจะได้ไป
กูไม่ทันเก่า
เอออวยมา
ไว้มันไว้เป็นหยังดอกเพราะมันสามขีด
บ่มีลมเนาะพ่อเนาะ
บ่มี
บ่มีลมอีพ่อว่ะ <laughs> แล่นไว้ส่ำใดก็ได้บ่ต้องย้าน <laughs> เบิ่งสภาพเลยสิได้โยนเข้าคอกงัวแล้วมันสิได้เออ โอ้ เคยเอาไปขี่จักเทื่อแล้วบ่
บ่เคยจักเทื่อเขาก็ขี่ดิ
เคยจักเทื่อเออ
เอา
อ่ะ ออกเลือดแล้วบัดนี้ จอดที่แล้ว จอดอยู่นี่ก่อน ว้าย เอ้ย อันตรายเฟอร์รารี่เจ้า งัวตัวนั้นก็รู้ลูกคือกันเนี่ยค่ะนิดหน่อยนึง รู้มือว่านนี่ตัวนี้ค่ะแต่ว่ามันเป็นตัวน้อยๆหนึ่งตัวนี้นะสิประมาณ สามสี่ เดือนที่พอแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีลูก แต่ว่าเพิ่นมีลูกสุดท้ายเพิ่นก็รู้ลูกจอยบ่ <laughs> โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนื้อหาสาระก็ตามที่เห็นในคลิปนั่นล่ะจ้า คลิปนี้เฮาก็มอบให้ เอฟ ซี ที่เป็นขาประจำช่อง Khouan Xai Channel ก็แล้วกัน ตัวมีสาระเจ้าบ่มอบให้ข่อยนะสาวขวัญเนี่ย ตัวบ่มีสาระนี่เจ้าคือมอบให้ข่อยดีแท้เออนั่นแหละผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ขาประจำก็ฮับไปเต็มๆนะจ๊ะเออ ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่ามืดแล้วจ้าไปละบ๊ายบาย